สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคนที่กำลังติดตามผม บุญเรือง ไชโยครับผม ในยูทูบ น้องใหม่ มื้อนี้ออกมาท่งนา นาหม่องที่สอง ท่งหนึ่งอีก โอ้ย บ่มีน้ำครับผม ข้าวก็สิเป็นไปแนวใหม่แล้วแหละ อ้าว น้องเหมียวมา มา โอ้ย มานำฮอดนาท่งนี้แล้วเด้อบาดนี้ ปู๊นบ้าน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อที่ติดตาม มาเบิ่งป่าข้าว ข้าวงามอยู่ปีนี้ แต่น้ำบ่มี แต่หัวปีน้ำหลายท่วม พอฝนสตก 3-4 อาทิตย์นี่ก็ น้ำเลยแห้ง หนองสระก็แห้งครับ ปูปลาก็ตายในทุ่งนา โอ้ย ข้าวก็ออกเป็นเหลืองๆ แล้วเด้อนี่ ข้าว กข 105 ข้าวหอมมะลิ 105 ข้าวนาปีครับผม อยู่บ้านหนองเหล็กน้อย ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษครับผม นี่แหละทุ่งนาเป็นแบบนี้แหละครับ เบิ่งนั่น น้องเหมียวก็ย่างนำก้น ไปบอกให้โตมา มา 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 ย่างมา คันบ่มาก็อยู่ถ่าอยู่หั่นแหละ ข้าวบ้านพี่น้องเป็นแบบนี้บ่ล่ะครับ ข้าวบ้านผมคือออกเหลืองแล้วเนี่ย มันบ่มีน้ำ ข้าวงามอยู่ แต่น้ำบ่มี มีเล็กๆ น้อยๆ แต่สิว่าเป็นเพลี้ยหรืออิหยังน้อนี่เนาะ เป็นหมดสุท่งสุเจ้าเลยครับ ปีนี้ เบิ่งเลยครับผม โอ้ย ดนๆ มาเลาะเบิ่งเทื่อหนึ่ง ข้าวนี่สิบวชแล้ว ตัวนี้เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว ครับพี่น้อง บัดนี้เนาะ โอ้ย เป็นตาเสียดายเด้ ข้าวบ่มีน้ำ เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาครับผม ยามแลงอากาศเย็นๆ แดดบ่ฮ้อน ฝนทำท่าสิตกซุมื้อแต่ก็บ่ตกครับผม อย่าหลงติดตามนะครับเด้อ ช่องบีบุญเรือง ไชโย ยูทูบน้องใหม่ ให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ ติดตามหลายๆ ขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ ณ โอกาสนี้ครับผม สวัสดีครับ